เอามาทำอะไรครับ
มาดูทานตะวัน
ไหนทานตะวัน
เหี่ยวหมดแล้ว อุ้ยไม่ใช่มาเก็บข้าวโพดข้าวโพดกำลังแห้งดีเลย
มาลักข้าวโพดเหรอ
ใช่ อ้าวเขามีเก็บค่าอะไรด้วยเหรอตรงนั้นน่ะ หรือน้องเขามาขายอะไร
เป็นแลนด์มาร์คที่น่าถ่ายรูปมาก งานเกษตรปี 60 ที่ เทคโนราชมงคลบางพระ นะครับวันเกษตรแห่งชาติ ปี 2560
โอ้โหบินใหญ่เลย มันหมุนใหญ่เลยลงมา
อะไรบิน
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นน่ะ
โอ
โอ้นู่นนู่น้นู่นนู่น
อีฟพอพอ อีฟพอพอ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 
ดีจัง โอ้โหลงมามันพัดใหญ่เลย เย
ใส่หมวก้กัน โอ้สวยงามมากครับ ก็ ปีนี้จัดได้อย่างสวยงามมาก น้องมาคนเดียวเหรอครับ ระวังกังหันปั่นคอครับขาดนะฮะ
นี่เขาลงทุนมากเลยนะมันเป็นเหมือน
กังหันหลากสีมาก
ยาง นู่นตรงนู้นสวยหลากสีสัน หมุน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  ลมมา
ไปทางนู้นก็หลากสีสัน
เอ้ยระวังน้ำ
เยอะมาก
ระวังน้ำนะ
โอ้สีชมพู ว้าว อันนี้มีเสียงด้วย
เออมันจะล้มแล้วจะล้มแล้ว
ที่มันมีเสียงเพราะมันไปชนกับต้นมันเองฮะ ไม่ได้ใส่เอฟอะไรเลย มันไปชนกับต้นมันเอง แต่ก็สร้างสีสันไปอีกแบบ นี่สวยงามมาก
ร้อนอยู่
และเราก็จะบุกไป ฝ่าน้ำข้ามทะเลไป ไม่รู้นางรอดมาได้ยังไงนี่รอยงูกัด งูตัวใหญ่มาก น่าจะเป็นงูมีพิษด้วยนะเนี่ย
หมากัด งูอะไรจะเขี้ยวใหญ่ขนาดนี้แล้ว
โอ้แผลมันยิ้มให้กล้องด้วยฮะ ยิ้มแฉ่งเลย ไฮไลท์งานวันเกษตรแห่งชาติปีนี้ เห็นไหมครับโน่นบนโน่นเป็นเขาพระบาทบางพระ เขาอะไรสักอย่างนี่แหละ หาหวกบลา ฮะ มากเป็นกังหันที่เยอะที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย หมุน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  เธอ ไหม เธอยังได้ยินฉันไหม นี่ที่เรามาวันสุดท้ายแล้วนะ เสากังหันเนี่ย เขาทำล้มกันเยอะเลยเนี่ย เพราะว่านี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้วเนี่ยเย็นวันอาทิตย์ที่16เป็นวันสุดท้ายของงานเกษตรปีนี้แล้ว แต่ก็ยังสวยอยู่นะ ผู้คนก็ยังมาเที่ยวกัน
อุ้ยน้ำเต็มเลย นี่มันเป็นนาหรือเป็นอะไร
น่าจะเป็นแปลงเกษตรของ มหาลัยเขา
แต่ผักบุ้งเต็มเลยนะ อยากกินผัดผักบุ้ง
เก็บเลยอรไทย
อยากกินผัดผักบุ้ง
สวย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  ยามเย็นลมดีดี มาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มหมุนมาแล้ว
ไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กล้องสีสวย แจ่มแจ่ม
เข้าท่า
นะคุณ ให้ออกไปยืนได้ไหม
เดินไปสิอรไทย เธอยังได้ยินใช่ไหมเสียงสายลม ที่ เราในไกลกัน
ผักบุ้งยอดงาม
มาเก็บผักไปกินแรงหมดละ
ดูดิผักบุ้งยอดอวบมากเลยอ่ะ น่ากิน คุณถ่ายเป็นแบบ ถ่ายเป็นภาพนิ่ง ได้ไหม
ได้
โอ้คุณหันไปทางนู้นดิ กำลังหมุนเลยลมมันไปแบบเป็นคลื่นเป็นคลื่น
เอาหมวกออกหน่อยครับ หันหน้ามาหน่อยครับ นิดเดียวครับหันกลับไปครับ ชื่นชมกับดอกไม้นะครับ
โอ้หมุนแล้วหมุนแล้ว อันนี้มันไม่หมุน โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
มันเหมือนเสียงปรบมือให้เธอเลยครับ
มันไม่หมุน
ทำอะไรครับ
มันไม่หมุน
ซีวีมันเห็นอย่างไรล่ะ เสียงกบเขียดเลไลมันก็ร้องดังระงมครับ พร้อมกับเสียงลมพัดกังหันดังป๊อปแปะป๊อปแปะ เป็นจังหวะดนตรีฟังแล้ว น่ารื่นเริงบันเทิงใจ
ฝั่งนู้นล้มแล้วน่ะ
ไหน
สีส้ม สีชมพู
นี่เรามาช้าไปใช่ไหมนี่
ใช่ ไม่ช้าหรอก แต่เขาทำดีเนาะ
มันน้ำหาอย่างครับ คุ้ยหายบ่ครับ
อ่ะช่างไหนช่างไหน
พ่อบ่ครับ
เอาเลยเอาเลย เอามาแล้วลูก โอ้ยแม่อยู่แล้ว แปลกเนาะแค่ดูกังหันไอ้นี่ก็เพลิน
ถ้าพาเด็กๆมาน่าจะเพลินดีเหมือนกันนะ
แต่น้ำดิเนี่ย ก็คงจะเฉะแฉะ
กังหันหลากสีมาก
ชอบสีอะไร นี่สีนี้สวย
อ๋อถอยมายืนอยู่ตรงนี้สิ ตรงเสานั่นแหละ ดีมาก โยนหมวกขึ้นสูงๆไง
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม เอาใหม่ให้มันหมุนติ้วๆเดินมาหน้ามานิดนึง เอาโยนเลยหนึ่งสองสาม สูงไป โยนแค่ให้ตัวเองรับได้ไง
โอ้ลงมาแล้ว
อ้าว
หนึ่งสองสาม ได้ยังไง
หนึ่งสองสาม ยืนหันข้างๆไงไม่ต้องหันทั้งตัวนั่นนะ
ลมจงมา พอยัง มันเริ่มเละแล้วคุณ ยืนย่ำมันเละ
งานวันเกษตรปี 60 ครับ ขอล่ำลาไปด้วย คลิปสุดท้ายคลิปนี้ ค่ำแล้ว 6 โมงกว่าแล้ว เป็นไอเดียที่เก๋มากเลยปีนี้ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็เจอกันใหม่นะครับ ชื่นชมของ เกษตรแล้วก็ ศิลปะวัฒนธรรมของ ไทยๆเราที่มอเกษตรบางพระ ชลบุรี เทคโนราชมงคล สวัสดีครับ
คุณทำไมกล้องออมันไม่เหมือนคุณนะ
ไปแล้ว